หอมบั่วเลยหลังจากที่ยายมองกับพ่อใหญ่โรเจอร์ปลูกได้ยี่สิบแปดมื้อจ้ะพี่น้อง พวกเฮาพากันปลูกวันที่สิบสองธันวาเนาะ มื้อนี้มื้อที่ทายก็คือ วันที่เก้ามกราก็สิอยู่ประมาณยี่สิบแปดมื้อจ้ะพี่น้อง เขาก็เริ่มตั้งต้นเนาะ ตอนแรกก็ใจวิดใจวอยเพราะว่าพ่อใหญ่โรเจอร์ตัดรากซะสั้นจูเลย เขาก็โตวันโตคืนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเมืองอีกหนึ่งกระถางเนาะ โอ้ นี่จ้ะพี่น้อง สวยวันสวยคืน ดินที่อยู่ในทอนี่ยายมองบ่ได้หมักไว้จ้ะ เป็นดินที่ขนมาแล้วก็ผสมปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้งัวเนาะ แล้วก็มีแหนแดงแน่ แล้วก็มีแกบแน่จ้ะพี่น้องแล้วแต่เฮาสิหาได้เนาะ โตวันโตคืนจ้ะพี่น้องเมือง อีกหน่อยเขาก็สิเริ่มแตกก้อเพราะเขาตั้งต้นแล้วเขาก็สิเริ่มแตกก้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพามาเมืองกระถางสุดท้ายทอซีเมนต์ทอสุดท้ายเนาะ ยายมองกะรดน้ำเขา ช่วงแรกๆที่ปลูกเนาะ กะรด กะบ่ทันได้รดน้ำสามมื้อจ้ะพี่น้อง เนี่ย เพราะว่าย่านเขาอ่า เน่าเนาะ เพราะว่าพ่อใหญ่โรเจอร์ตัดรากซะจนโกนเลย อันอันนี้คือ ต้นน้อยๆเขาก็กำลังจะดอจะแดขึ้น เขาก็กำลังแตกก้อละจ้ะพี่น้องเมือง งามใหญ่งามดีจ้ะพี่น้อง ยายมองกะรดเขาด้วยน้ำมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ หล่อเลี้ยงเขาด้วยปุ๋ยมูลไส้เดือนเนาะ เนี่ยจ้ะพี่น้อง อ่ายายมองเห็นเขาขายในเฟซบุ๊กเนาะ เขาขายหอมบั่วเลยกิโลละสองร้อยห้าสิบพุ่นเลยจ้ะพี่น้อง เขาปลูกหอมบั่วเลยในกระถางแล้วก็ในตะกร้าส่งขายโดยเฉพาะเนาะ หอมบั่วเลยนี่ ผู้ใดปลูกได้เฮ็ดได้นี่ สิบ่มีผลกระทบ คือสิมีกินตลอดทั้งปีเนาะ คือ ผู้ใดปลูกหอมธรรมดาก็ยังมีมีระยะเวลาเก็บเกี่ยว แล้วก็ปลูกใหม่ประมาณนี้ อันนี้คือปลูกง่ายแห้ง ปลูกง่ายกว่าปลูกหอมแบ่งจ้ะพี่น้อง